ครับวันนี้มาดูเอ่อเทียนวัดโนนหมันครับ ดำเนินการโดยรองเจ้าคณะอำเภอครับ พระอาจารย์สมานครับ ครับ ครับสวัสดีครับช่างครับตอนนี้ก็มาอยู่ก็ช่างทำทำเทียนวัดโนนหมันครับ
ครับผมสวัสดีครับ ครับ
เอ่อโดยแนวคิดเนี่ยครับเป็นรูปลักษณ์แบบไหนครับช่าง
ลักษณะ ผสมผสานครับ
เป็นยังไงเอ่ย
หลายอย่างหลายแนวอยู่ครับ
นี่
ครับ
ประเภทเอ่ออะไรเป็นเรือหรือเป็น
ครับเรือหงส์เรือหงส์เป็นหน้าครับ
เรือหงส์ เรือหงส์มีนาค
ครับ
แล้วก็มีเทียนตรงกลาง
มีปลาครับ
มีป่า อันนี้โดย ทำสองสองสองคันนะครับหรือยังไงผมจะถามไงดี
อัน นี้เป็นของของวัดและของของเทศบาลครับ
ของเทศบาลดาของวัดดา
ครับครับ
อ๋ออ่ะอันไหนของของเองอันไหนวัดโนนหมันอันนี้เนี่ย
อันอันอันนี้ครับ
ของนี่ของวัดโนนหมัน
ครับ
อันนู้นเทศบาล
โอ้โอ้อันนู้นอันอันอันถูกที่ครับอันอันนู้นวัดโนนหมันครับ
ครับอันนี้ของเทศบาล
ครับครับ
โอเคครับ ช่างมาจากไหนเนาะนี่ครับเนี่ย
โอ้ยคนบ้านเดียวกันนี่แหล้วครับ
บ้านบ้านนี่
ครับ
ผมไม่ค่อย รู้จักครับโอเคครับสวยครับสวยครับอันนี้โดยส่วนใหญ่ใช้แบบแกะหรือแบบแปะพิมพ์แปะปะแปะอะไรปะติดหรือภาษ
มัน แกะพิมพ์ครับแกะพิมพ์ส่วนมากจะไปแกะพิมพ์ครับ
อ๋อ
ครับแกะแกะสดมันทำกว่าทันหรอกครับ
อืม
ครับ
อันนี้ก็ จักเปอร์เซ็นต์แล้วครับนี่ครับลุง
นี่ก็ได้อยู่ประมาณเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์
เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์
ครับครับ
แต่นี่ก็แต่ส่วนใหญ่ก็เน้นเทียนเกือบทั้งหมดเนาะ
ครับครับมีเทียนหมด
ไอ้ผ้าตกแต่งอาจจะมีน้อยใช่ไหม
เออตกแต่งก็ธรรมดาครับผาเย็บเย็บผานิดนิดหน่อยๆครับ
นี่หน่อย อืม อันนี้ อันนี้อยู่ก็ช่างอะไรเนาะขอชื่อรู้สัก
จรูนครับ
ตาชื่ออะไร ตาจรูน
ครับ
ตานุ่นล่ะยาตานุ่น
รุ่นบัวครับ
ตาบัว
ครับ
คนนนมันนุ่นสูง
คนคนนนหมันครับ
นนมันโอเคครับ
ผมนนสูง
มาปกติผมก็ไม่ค่อยได้มาปีนี้เพิ่งมาเห็นมาดูปกติก็มาช่วยทุกปีไหม
อ่า มา ป้าตั้งแต่โควิดมาเลยหยุดมาหลายปีแล้วครับ แล้วเราเพิ่งมาจับใหม่นี่ครับ
อ๋อ อืมโอเค
หลายหลายปีอยู่
เดี๋ยวผมถามเรื่องไอ้แบบ ไอ้แบบเองเนี่ยไอ้แบบที่ทำเนี่ย เราต้องคิดใหม่ทุกปีหรือว่า
ครับคิดใหม่ทุกปีสมมุติว่ายังเขาโคราชเองก็คิดใหม่ทุกปี
หรือ อ๋อ
อ่ามันต้องเปลี่ยนรูปทรงไปครับอ่า
เป็นรูปทรงไป
ครับสมมุติว่าหุ่นเองก็เปลี่ยนหุ่นสลับหุ่นอะไรเงี้ยนะ
อ๋อ
ต้องเปลี่ยนรูปทรง
อ๋อให้มันแปลกตาไปเรื่อยเนาะ
นี่ก็ นั่นเนี่ยก็บ้านเองก็ถือว่าเอาเอาพอคือคือว่า
อันนี้ก็อันนี้ปักเอาเถอะใช่ไหม
ครับอันนี้ก็ติดไอ้นั่นธรรมดามีมีมีพิมพ์ครับมีพิมพ์
พิมพ์แต่ไอตัวที่ปักคือเอาที่เอาเข็มนั่นได้ไง
ครับ อัน ไม่เข็มจะใช้ส่วนมากกูใช้ส่วนมากครับ
ใช้ตะปู
จะอาทิเช่นว่ายังยังนี่นี่เทียนเหลวเองแบบนี้ครับ
ครับ
เออเทียนเหลวเหลวแล้วก็เป่าเป่าครับเทียนเหลวเอง
ผม อ๋อ
เอาลักษณะนี้เลยครับ แล้วก็มาติดลักษณะเดียวกันนี่เลยครับ
อืม
แต่ส่วนน้อยจะใช้ตะปูนี่จะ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 มีน้อย
อืม คล้ายๆให้มันตัวเชื่อม
ครับ
ก็ใช้เทียนเชื่อมเทียนเนี่ยเนาะถูกไหม
ใช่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 
โอเคครับวันนี้ก็
อ่าโอเคใส่นี่
คือ
ใส่ลงอย่างนี้
เขาประกวดมาทุกแต่แต่ก่อนก็ก็เป็นช่างอยู่กันในประจำใช่ไหม
ครับครับครับ
อืมโอเคครับ วันนี้ไม่ได้ความรู้ ทักษะประสบการณ์ครับผมก็ไม่ค่อยได้คุ้นเคยทางนี้ผมไม่ค่อยมีความ <laughs> สามารถอะไร <laughs> นี่ขอบคุณตาตาจรูนเนาะ
ครับ
ลุงจรูนก็ตาบัว
บัวครับ
ครับอันนี้ก็มาอยู่กับเพิงวัดโนนหมันทำเป็นเพิง เอ่อเก็บเขาเก็บของตอนนี้ก็บูรณาการทำเทียนนะครับของเทศบาลตำบลสูงกับเอ่อก็วัดโนนหมันนะครับ โอเคครับก็สวยงามครับ สวยงามตามท้องเรื่องครับ
การต้องมากลางวันคนเยอะนี่
อ๋อเขามามาช่วยเลยหลวงพ่อหลวงพ่อเขาไม่มีคนมาช่วยเหรอ
นะ ใช่ตอนวันจะมีคนแผนกเทแผนกแกะละช่วยตัดลายเงี้ย
อ๋อหนุ่มๆสาวๆคนเฒ่า
มีแต่แปดสิบหกสิบ
เบ็ด
เอาหกสิบเป็นเกณฑ์
อืมสวย
ยังตามยังตามห้าสิบ
สามห้าสิบ อันนี้ก็เป็นอุปกรณ์อ๋อนี่ อ๋อนี่เขารอไว้แล้วตอนนี้แผนก
แผนกล้อแผนก
แผนกรอแผนกติดก็ อ๋อแล้วก็มีคนคิดแบบอ๋อเข้าใจเข้าใจ <coughs> คนละแผนกแผนกไปถึงเวลามาประกอบกัน
ลายลาย
อันนี้ก็ทำ
ตอนบ่ายๆมาแค่รอบ
<laughs> ครับ <laughs> ชาวบ้านจะออกมาอันนี้เทียนนั้นมันสี
อันนั้นเทียนเก่าเทออกที่มัน
อ๋อ
เทียนหลายปีแล้วนะ
อันนี้ก็ยังใช้ประโยชน์ได้ใช่ไหมครับ
อันนั้นก็อ่า ไม่ใช่มันก็ มีจะดูแต่มันออกดำอ่ะใช่ไม่ได้ เอาไปขาย
ครับ ครับ
อาจจะมารับซื้อ
ก็มาดูเทียน วัดโนนมันก็เทศบาลตำบลโนนสูงครับ โอเคครับอันนี้ก็มาอยู่วัดโนนมันครับนี่วัดโนนมันครับ อ่า ก็สวยงามครับ ฝีมือพี่น้องกันเองนะครับสวัสดีครับ